สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาพบกับหนึ่งร้อยแปดพระเครื่อง อี พี ที่สี่ พี่ครับวันนี้ผมขอนำเสนอ ต้องบอกว่าขอนำเสนอเลยพระยอดนิยมนะครับ วันนี้นะครับมาแบ่งปันพี่ๆจริงๆนะครับในราคานะครับไม่แพงนะครับและพระนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า ยอดนิยมแทบทุกองค์เลยนะครับมารายการแรกที่ผมจะนำเสนอนี่ครับ นี่เลยพี่ ที่ท่านเห็นอยู่คืองานะครับนี่คืองานะครับขออภัยที่พูดตรงๆนะนะครับปกติกลัวจะโดนปิดกั้นนะไม่เป็นไรนี่คืองออ่างาหรืองออ่ะงาก็งา งานะครับอันนี้อันนี้งานะสิงงาหลวงพ่อเฮงนะครับ หายากมากนะครับสมบูรณ์สุดๆนะครับมาเรียบวินเทจนะครับเรียบวินเทจเก่าๆนะครับดูโคตรง่ายเลยพี่แล้วนี่ดูเชือกครับเชือกเดิมๆพระเดิมๆนะครับเล่นกันอยู่นะครับต้องบอกเลยเล่นกันอยู่หลายหมื่นเอาอย่างนี้เห็นเป็น อี พี ที่สี่ อี พี ต้นๆผมเอาแค่ สามพันห้าร้อย นะครับสนใจต่อรองได้นะทักมาใน Line ผมได้เลยนี่เห็นไหมนี่ครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเออผมมีการเก็บเงินปลายทางนะครับแกะก่อนได้เลยพี่นะนะครับไม่ตรงปกคืนมาได้เลยครับนี่นะครับผมร้อยแปดพระเครื่องยินดีต้อนรับครับนะครับนี่เลยโหพี่สวยมากๆสวยมากๆครับหลวงพ่อเฮงโหอ่ะต่อไปครับต่อไปขอเป็นยอดนิยมแบบสุดๆเลยนะครับจะเป็นนี่นี่คือพิมพ์ขี้ตานะครับนี่คือพิมพ์ขี้ตายอดนิยมวัดบางคลานนะครับโหนี่ดูเนื้อหากันพี่นี่นี่ซูมกันให้เห็นเลยนะพี่นะเห็นไหมครับเขาเรียกว่าเบ้านมครกเนื้อหานี่พระอายุกว่าร้อยปีแน่นอนนะครับดูครับดูเศษหินเศษทรายนี่คือพระดูง่ายมากนะครับโอ้โหสวยมากนะครับสวยมากๆนะครับเก่าถึงยุคถึงสมัยพระอายุกว่าร้อยปีทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกแล้วออกจากวัดบางคลานเลยนะครับนี่คือพิมพ์ขี้ตาครับยอดนิยมนะครับ อี พี นี้ผมแบ่งปันจริงๆใครสนใจนะนะครับนี่ add Line ผมมาเลยนะเก็บเงินปลายทางนะครับนะให้พี่ชมให้สบายตากันก่อนนะแล้วค่อยโอนก็ได้นี่เป็นไงองค์นี้นะพิมพ์ขี้ตายอดนิยมของวัดบางคลานนะทันหลวงพ่อเงินนะครับผมเอาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจัดส่งฟรีด้วยเดี๋ยวจัดส่งฟรีให้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่โหดูความเก่าสวยสุดๆพี่นะโอ้โหนี่รีบ present งานนะเพราะมีอีกหลายรายการที่ผมต้อง present งานวันนี้นะครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่าหายากสุดๆนะสภาพนี้นะสภาพนี้ดูง่ายมากๆอ่ะต่อไปครับขี้ตาก็ต่อไปนิยมอ่าโอ้โหแล้วนิยมโคตรพี่เอ้ยนี่แบบนี้นี่เขาเรียกว่านิยมนะครับ ดูครับการเลี่ยมวินเทจเก่าๆนะครับสวยมากๆทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โอ้โห เอาราคาเท่ากันนะเอาพันห้า นี่ใครสนใจ add Line มาเลยเลยครับ ไอ ดี Line ผมศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด สาม สี่ สอง หนึ่ง ห้า ไอ ดี Line เบอร์นี้เลยพี่ ไอ ดี Line เบอร์นี้เลยขึ้นเลยครับร้อยแปดพระเครื่องยินดีต้อนรับนะเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ โอ้โห สุดๆนะพี่นะผมบอกก่อนเลยสุดๆนะครับเก็บเงินปลายทางนะพี่นะนะครับ ยอดนิยมสุดๆนะครับยอดนิยมสุดๆนะครับนะยอดนิยมสุดๆเลยนะครับนะเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับใครสนใจ add ทาง Line มาผมได้เลยนะครับนะเบอร์โทรศัพท์นะนี่นะครับทาง Line ศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด สาม สี่ สอง หนึ่ง ห้านี่สวยสุดๆนะครับสวยสุดๆเลยนะครับเอาพันห้านะใครสนใจนะนี่คือพิมพ์นิยมโอ้โห present งาน เด็ดๆทุกองค์นี่ นี่คือหลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพไม่ใช่วัดหนองหลวงนะครับนี่วัดหนองโพเลยนะครับนะครับ นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ A สวยสุดๆนี่แล้วเลี่ยมวินเทจชัดเจนครับดูง่ายมากเอาพันห้าเช่นเดียวกันครับเอาแล้วครับเอาแล้วพี่ผมบอกก่อนเลยใครรีบ add มานะพี่ปิดก่อนได้ก่อนนะนะครับสวยๆแบบนี้หากันยากยากมากนะครับหากันยากมากนะครับนี่คือหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพิมพ์ A สวยสุดๆโอ้โหจีวงจีวรคมมากนะครับ โอ้โหสวยมากๆนี่แหละครับพระอายุกว่าร้อยปี สไตล์อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็นี่สิ่งที่น่าสนใจครับขอดูเกศชัยโยนี่ โอ้โหนี่พี่ ไม่อยากถูกเยอะนะนะครับเนี่ยสมบูรณ์มากกลัวจะบิ่นแล้วราคาจะเปลี่ยนเลยนะพี่นะถ้าบิ่นหักซ่อมเนี่ย นี่สมบูรณ์ครับไม่มีการเอ็กซเรย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับสมบูรณ์สุดๆนะเอาพันเดียวนะเอาพันเดียวนะอันนี้ได้จากชาวบ้านเลยนะครับได้จากคนชาวบ้านนะนี่ อ่าพันเดียวนะพี่นะใคร add Line มานะ ไอ ดี Line เดี๋ยวผมจะส่งรูปภาพชัดๆให้ดูนะครับวันนี้มีหลากหลายรายการนะหลากหลายรายการนี่จอบหนึ่งห้ายังอยู่นะครับหนึ่งห้าบางคลานนะครับนี่ดูง่ายมากคมสุดๆนะนะครับนะคมสุดๆนะครับนี่คมสุดๆนะจอบนะครับปีหนึ่งห้านะครับโอ้โหสวยสุดๆนะครับอ่าเผื่อพี่ท่านใดสนใจนะครับ เอาพันเดียวเนี่ยอ่ะ นะครับแล้วก็อีกหลายรายการนะโหนี้ไม่รู้จะ present อะไรเลยนี่พิมพ์นิยม นี่อันนี้พิมพ์นิยมครับคล้ายๆช้างคู่นะเพราะว่า ทำไมพิมพ์นิยมใช้ใช้ค้างช้างคู่ปีสองหกวัดไทยน้ำ เพราะว่าเขาเอาพิมพ์นิยมนี่แหละครับไปถอดบล็อกนะครับให้เป็นช้างคู่นะในปีสองหกนะครับโอ้โหนี่ดูง่ายมากองค์นี้นี่ผมเอาพันห้านะครับยอดนิยมเนื้อนี่ต้องอย่างนี้นะพระอายุกว่าร้อยปีดูริ้วจีวงจีวรชัดเจนครับนี่คือพิมพ์นิยมที่สวยมากๆสมบูรณ์มากๆนะใครสนใจ add ทาง Line มาได้เลยพี่นี่ add ทาง Line มาได้เลยนี่เป็นไงพี่โอ้โห สวยมากสวยมากๆสวยมากๆนี่ โอ้โหนะวันนี้นะผม present งานแบบไวๆนะเพราะว่า อี พี ที่สี่แล้วนะอยากให้พี่ติดตามกันนะอยากให้พี่ติดตามกันนะนะพระผมไม่มีแพงนะครับแล้วบอกเลยพระสวยทุกองค์นะครับนี่อันนี้จอบบางคานนี่จอบบางคานครับ จอบบางคานครับ สวยสุดๆนะจอบบางคานสวยสุดๆเอาพันเดียวนะครับ นี่เตาหลวงพ่อเงินนี่ องค์นี้เอาพันเดียวพออ่ะเอาพันเดียวพอแบ่งปันเลยครับนี่คนเลี่ยมคงจะไม่อยู่แล้วครับนี่ เต่าหลวงพ่อเงินก็เอาพันเดียวนะอ่ะใครสนใจนะนะพี่ท่านใดสนใจนะพี่ท่านใดสนใจนะ add ทาง Line ผมมาเลยนี่ทาง Line ผมศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด สาม สี่ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด สาม สี่ สอง หนึ่ง ห้า ชัดเจนนะครับชัดเจนนะโอ้โหพี่นี่ โอ้โหอันนี้ได้จากชาวบ้านเลยนะอันนี้ได้จากชาวบ้านเลยนะ ผมไม่รู้นะว่าราคากลางเล่นกันเท่าไหร่นะอันนี้ได้มาจากชาวบ้านเลยนะครับหลวงพ่อแดงเนี่ยนะเดี๋ยวยังไม่ได้ search Google ดูเลยว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่แต่คมมากเหรียญนี้ดูง่ายมากผมเอาพันห้านะเผื่อมีใครสนใจนะ add ทาง Line มาเลยนี่ผมเอาพันห้าเท่านั้นแหละนะเผื่อมีท่านใดมีใครสนใจนะนี่โอ้โหพี่ไหนจะพิมพ์นี่แล้วก็จอบเล็กนี่วัดบางคลานนี่โอ้โหคลาสสิกสุดๆพี่โอ้โหแบบนี้ดิเนื้อมันต้องอย่างนี้นะครับเนื้อมันต้องอย่างนี้พี่นะแบบนี้ดูง่ายนะเอาสองพันพี่เอาเนี่ยจอบบางคลานเนี่ยโอ้โหพี่ นี่แหละครับทันหลวงพ่อเงินนี่แหละครับทันหลวงพ่อเงินนะครับปีสองสี่ห้าหกพระอายุกว่าร้อยปีต้องอย่างนี้ โอ้โหพี่ ถ้าได้ไปราคานี้ผมเอาแค่สองพันอะผมเอาแค่สองพันเผื่อใครสนใจนะเอาสองพัน อี พี นี้เอาแค่สองพันหูพี่ หลุดแล้วหลุดเลยนะแล้วใครตามในไลฟ์ผมนะบอกเลยมันแน่นะคืนนี้มันแน่นะนะครับแล้วก็นะนี่ อันนี้ต้องบอกว่าอาสิงห์หลวงพ่อเฮงเช่นเดียวกันครับ นะครับด้านหลังนี่เขาเป็นผมไม่รู้ว่าเป็น เป็นอะไรนะ แต่อันเนี้ยสิงห์พ่อเฮง นะครับเอาพันห้าพอนะครับอ่าแต่อันเนี้ยสวยจัด นี่ นะครับใครก็ย้อนดู อี พี ได้นะครับนะ โอ้หลากหลายรายการนี้เยอะมากวันนี้เยอะมากนะวันนี้เยอะจริงๆนะวันนี้เยอะสุดๆเลยนะครับอ่ะนะครับคำหนึ่งวาจาใดที่ไม่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ด้วยสิบนาทีพอดีนะครับอยากให้พี่ๆเข้ามาสนใจกันนะครับนะพระเครื่องที่ยอดนิยมนะครับอยากให้เก็บอยากให้สะสมไว้นะอีกอีกสิบปียี่สิบปีราคามันไม่ราคานี้แน่นอนนะครับ นะครับผมร้อยแปดพระเครื่องยินดีต้อนรับครับนะครับใครสนใจก็ add Line มานี้ได้เลยศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด สาม สี่ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด สาม สี่ สอง หนึ่ง ห้า ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับนี่เต่าองค์นี้ผมเอาแค่ห้าร้อยแล้วอ่ะนี่เผื่อมีใครสนใจมันมากมันมาก เอออ่ะนะครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ